สบายดี มื้อนี้ก็มาพ้อบ่าวน้อยสาวรุ่งคือเก่าเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ คลิปนี้เนาะ คือบ่าวน้อยหาก็เดินทางมา ยังบ่ได้กลับฮอดบ้าน ก็เลยเอารถไปแวะตัดต้นไม้มาให้แพะกินเนาะ เพราะตอนเช้าๆ จะเอาตัดต้นไม้ให้แพะกิน เดี๋ยวเบิ่งว่ามีต้นหยังแด่นี่เนาะ พี่น้องเบิ่งนำกันนะ
บ่าวน้อยเอาอันต้นกระถินมาให้แบ้ หรือว่าแพะนะ เบิ่งกันเลย ต้นกระถินกับต้นอีหยัง
แพะมันมักกิน
แพะว่าแบ้มักกินต้นกระถิน
ทางหลัง บ่ย้อนแสง ปิดหลัง ปล่อยออกมา
เอาพาดขึ้นเทิงเลย เอาดึงกิน เด้งามันออกมานอกพี้ เอางามันออกมานอกพี้ติ เด้ปลายมันออกมานอกพี้นะ
แบ้กำลังมาแล้ว แบ้กำลังมาแล้ว แม่เห็นแล้ว นี่แม่กินดิ นางแม่กิน
แบ้น้อยกำลังออกมากินต้นกระถิน เออ ง่ากระถิน แบ้อยู่ในคอก ตัวใหญ่อยู่ในคอก มีแต่ตัวน้อยออกมา บ่าวน้อยปล่อยแบ้ออกมา กำลังสิปล่อยแบ้ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ลงมา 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 ลงมา
แต่ถ้าตอนกินก็
โอ้มากหลายงากระถินนี่เนาะต้นกระถิน แบ่มากหลาย
เบรกไว้เบรกไว้ท้ายภาพให้เลย
มาแล้วเอามากินแล้ว โอ้ยข้าวแหลมนี่เก่งหลายพูนะ ซับตัวนั้นตัวนี้ญาติกิน เริ่มออกมากินแล้ว ปิดประตูหัวแน่ประตูหัว
ดูหัวทำแล้ว ลงในลายนี่ท้ายภาพนิ่งไว้เพราะปิดหลังใช้แดดแค่ท้ายขนาดย้อนแสง
โอ้ยกำลังย่าง หลายบ่หลายบ่พี่น้อง มากหลายงากระถินต้นกระถินนะ
กูมีเวียกไปแล้ว รถน้ำดื่มเขาอันหน้าคาด
อยู่ใส่
อยู่ซอยบ้านมึงล่ะซอยบ้านเจ๊กเลย
เออ
เมื่อเด็กที่แล้วมั้ง
โอ้ที่ไปใส่หลายพวกสิ
แต่พอเก้ามันหานคนหนึ่งกระโดดแล้ว
มันมักแม่มักแนวนี้ มันบ่มักวาง
แบ่มักงากระถินมันมักกินสูง
บ่มักวางลงกับพื้น
มันมักกินสูงถ้าวางลงพื้นก็บ่ค่อยกินมันมักยืดกินยืนกิน บางแบ่น้อยขึ้นฮอดต้นไม้ต่ำๆมันก็ขึ้นโลด ปิดประตูหัวนะเฮียวเฮียวประตูหัว
ทางสองอ้อม แต่เพื่อนมันย้อนแสง ยังอ้อมไปในจะสู้ดูก็ทีการ อ้อมเจนหลายตัวละ คนนี้กินคน
อ๋อต่ำกันอยู่นี่
ย่างไม่แน่ไทยนะย่างไม่แน่อยู่ที่อยู่ก็กิน
เอาใบคูณเลยก็กิน
ไป
ใบคูณ
บ่กินเด้
ก็ว่า
ตัดมา
มันขิวดิ
เพิ่นมาหยังคะ งามบ่งามบ่แบ้น้อย <laughs> ว่ามันหมีแพนด้า ตัวนั้นก็มีสีดำ ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งสีวันฝรั่ง สีฝรั่งน้อย
มาขนาดแล้วนี่ กระถินเรียกว่าสตอนะ พอดี มาแต่เฮ็ดงานก็เลยแวะ ตัดมาพร้อม ให้มาบ่หลายปานใด โอ้กินแซ่บขนาดเว้ยคุณ ตัวน้อยๆนี่ แน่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  แน่ เอาละเอาละซนกันแล้วบ่เนี่ย เอาให้กินซะมาซนกันแล้วนี่ เอ๊ะเอ๊ะ แซ่บคักบ่ล่ะแซ่บคักบ่ล่ะนี่ ตัวน้อยๆก็กินดีขนาดนี้ ของมักแล้วเหรอนี่ เป็น สิได้มาหลายๆสตอก็บ่ค่อยงามปานใด
เออแม่ค่ะ
หน้าบ่ค่อยมีเด้ต้นสตอนี่ก็ได้ ส่วนนี้ก็บ่ค่อยงามปานใด นี่ลองเก็บเอามานี่ บ่กินนะครับ โอ้กินเอากินเอาเลยคุณตัวนี้ เบิ่งภาพรวมไกลๆเอาเลยเนาะ เอากลุ่มนั้นคือบ่มากินซั่นกลุ่มนั้น มักหลายแซ่บหลาย กฐินหรือว่าสตอ ตอนเช้าๆนี่ยังบ่เห็นให้ออกไปข้างนอกเทื่อ เพอหญ้ายังมี น้ำหมอกน้ำค้างอยู่เนาะ
นะจับแข้งนะเขาเจ้าบ่จับเครื่อง ลากไปใจเด้อ
อย่าออกไปนอกแล้วบ่เนี่ย อย่าออกไปนอกแล้ว เดี๋ยวแม่นี่กินบ่เซาเลยแหละแม่นี่ กินได้ตลอดเวลาแบ้ หรือแพะนี่ เอาสุดท้ายนี้ บ่าวน้อยสาวลุงก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวลุงเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุข เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายขอบใจขอบคุณครับ